จุดที่เป็นวิกฤตเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราได้เรียนรู้ และปรับตัวมากที่สุด เราไม่ควรจะมี mind block ตั้งแต่ต้นว่าทำแล้วไม่คุ้มทุน ก็เราเป็นกลไกตลาดอยู่แล้วคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนมันอยู่ที่ว่าแล้วเราทำไหม ถ้าเราต่างคนต่างทำมันอาจจะไม่คุ้มทุน แต่ถ้าเราร่วมกันทำเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยต้องคุ้มทุนแน่นอน ถ้าเราทำออกมาบนพื้นฐานของความรับผิดชอบ และบนเป้าหมายของความยั่งยืนเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็จะเปลี่ยนสังคม และทำให้ระบบสังคมเศรษฐกิจเราเนี่ยมันมุ่งอยู่บนเส้นทางที่มันยั่งยืนจริงๆ
ทุกวิกฤตมักซ่อนโอกาสไว้เสมอ เมื่อโลกต้องเจอกับปัญหาสิ่งแวดล้อม ความเหลื่อมล้ำ และการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG ทั้ง 17 ข้อ คือแผนที่นำทางที่จะทำให้ทุกภาคส่วนเดินไปสู่อนาคตที่ดีกว่า โดยเฉพาะภาคเอกชน คือพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ และเมื่อเราอยู่ท่ามกลางวิกฤต จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ ปรับตัว และสร้างการเปลี่ยนแปลง
การที่เราสามารถจะเห็นตัวเองอยู่ในจุดที่เป็นวิกฤตเนี่ยมันมักจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เสมอ อันนี้แม้ว่าในภาคเอกชนเราก็คิดแบบนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วในจุดที่เป็นวิกฤตเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราได้เรียนรู้และปรับตัวมากที่สุด ถ้าเรามองตัวเป้าหมายหรือว่าที่เราเรียกว่า SDGs Goals ทั้ง 17 ข้อเนี่ยจริงๆมันรวบรวมเอาปัญหาทั้งหมดในโลก เข้าด้วยกันอยู่แล้วนะครับ เรา break down ลงไปเนี่ยมันจะมี subset ที่เป็นตัวชี้วัดอีกประมาณ 140 ตัว ซึ่งก็จะเป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่มาก ถ้าเรามีการมีมาตรวัดแล้วก็ติดตามมัน ภาคเอกชนนี่มีบทบาทมาก เพราะเราเป็นตัวที่ขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ แล้วก็การกระจายรายได้ ตลอดจนเรื่องของความเจริญเติบโตของระบบเศรษฐกิจ การสร้างงานต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราสามารถที่จะยึดโยงกับตัวชี้วัดเหล่านี้อาจจะในองค์กรเราอาจจะไม่ได้ครบทั้ง 17 ข้อ เพราะว่าปัจจัยของปัญหาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับทุกประเทศ ไม่ได้เหมือนกับทุกอุตสาหกรรมนะครับ แต่ถ้าเรายึดโยงได้เนี่ย จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีเหมือนกับเป็นแนวทาง ที่เราใช้คำว่ายั่งยืน กำลังที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือการรวมพลังของภาคเอกชนทุกฝ่ายเลยนะครับ แล้วแน่นอนด้วยความร่วมมือกับทางภาครัฐ ความร่วมมือที่เรามองในมิติที่ว่าเป็นเราใช้คำว่าเป็น PPP Public Private Partnership ทั้งภาครัฐ ทั้งภาคประชาสังคม อันนี้เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนเราต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามุมมองของเราเพียงฝ่ายเดียวเนี่ยก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ในที่สุดเนี่ยเราก็ต้องการที่จะยึดโยงเข้าไปให้แก้ปัญหา ของโลกได้ ซึ่งทุกวันนี้ถ้าเราบอกว่าสรุปจาก 17 ข้อลงมาเหลือสัก 3 ข้อนะครับ เราก็เรียกมันว่า 3D หนึ่งก็คือ digitalization ซึ่งตอนนี้มันมีตัว disruptor ที่ตัวแปรที่ใหญ่มาก ๆ เลยก็คือ AI ถ้า AI ถูกใช้ไปในทางที่ดี โลกก็ขับเคลื่อนไปในทางที่ดี ถ้าถูกใช้ไปในทางที่ไม่ดี โลกก็อาจจะขับเคลื่อนลงไปยิ่งวิกฤตมากขึ้น รวมทั้งประเทศเราด้วยนะครับ อันที่2เลยก็คือเรื่อง deglobalization ซึ่งเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือการเมืองระดับโลก ซึ่งทำให้เกิดโลก 2 ขั้วหรือ 3 ขั้วหรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องอยู่ร่วมกันนะครับ แล้วเราจะยึดโยงเรื่องของ deglobalization หรือการที่เราแยกเป็นขั้วๆเนี่ย แต่ยังคงมีความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะแก้ปัญหาจริง ๆ ของโลกเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องความยั่งยืนได้ยังไง อันที่ 3 ก็คือเรื่องของ decarbonization หรือเอาจริง ๆ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ เพราะว่าโลกก็คือบ้านของเรา ถ้ามันมีมลพิษ ถ้ามันเป็นพิษ ถ้ามันเกิดภาวะเรือนกระจกนะครับ โลกร้อนมากขึ้น ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือพวกเราทุกคน แล้วโลกอยู่มา 4,500 ล้านปีแล้วคงไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ แต่ตัวเราเองก็คือผู้ที่กระทำต่อตัวเราเอง ดังนั้นการขับเคลื่อนทั้ง 3 ด้านนี้จึงเป็นการขับเคลื่อนที่มีนัยสำคัญมากๆนะครับ อาจจะในยุคเวลาที่เราจะเห็นจากนี้ไปเนี่ยไม่ใช่แค่ปี 2030 แต่อาจจะในระยะเวลาที่เราจะเห็นในช่วง 30 ปีจากนี้ไป จริงๆ แล้วตอนนี้ 8-90% ของเศรษฐกิจโลกเนี่ยขับเคลื่อนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ทุกๆ องค์กรในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกรวมทั้งตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะ ขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรม ของระบบทุนนิยม หรือว่าบริโภคนิยมเนี่ยให้เดินอยู่บนเส้นทางที่มันยั่งยืนมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองกรณีตลาดหลักทรัพย์เนี่ยในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เขา advocate ก็คือเรื่องของธรรมาภิบาล โดยเฉพาะธรรมาภิบาลทางด้านของการเงินธรรมาภิบาลในการปกป้อง stakeholders แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้มีความชัดเจน นะครับว่าการดำเนินธุรกิจอยู่บนหลักความยั่งยืน ซึ่งสามารถหยิบยกกรณีของ SDGs Goals ทั้ง 17 ข้อที่ทาง UN Global Compact ได้มีการค้นคว้าวิจัยขึ้นมานะครับ เป็นตัวนำที่ดี คือทุกๆตลาดหลักทรัพย์เนี่ยน่าจะนำไปใช้แล้วก็รวมไปถึงทำให้เกิดเป็น กฎระเบียบในเรื่องของการที่จะต้องทำ report แล้วก็เป้าหมายของทุกๆองค์กร คือถ้าเกิดภาคเอกชนที่มีในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดทั่วโลก แล้วในกรณีบ้านเราคือประเทศไทยเนี่ยได้รับการ enforce เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอันดับที่หนึ่งเลยก็คือเอกชนทุกคนเนี่ยทุกบริษัทจะมีความตระหนักรู้ อันนี้อันที่หนึ่งก่อน เพราะว่ามันจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงก็คือความตระหนักรู้ตราบใดที่ไม่รู้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่เมื่อมีความตระหนักรู้แล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเป้าหมายที่เริ่มวาง พอเป้าหมายที่เริ่มวางมันก็เหมือนกับเราขีดเขียนภาษาใหม่ให้กับองค์กรเราพอเราขีดเขียนภาษาใหม่ให้กับองค์กรเราเนี่ยเราสื่อสารซึ่งกันและกัน หรือเราสื่อสารระหว่างองค์กร แล้วก็ตลอดจนห่วงโซ่อุปทานของธุรกิจของเราเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาเดียวกัน ซึ่งเป็นภาษาที่พูดถึงความยั่งยืน ไม่ได้พูดถึงเรื่องเฉพาะเรื่องความสำเร็จ หรือว่ากำไรขาดทุน หรือว่าเรื่องของการที่จะ take care stakeholders ทางด้านการเงินเนี่ยเป็นหลัก แต่มันรวมไปถึงเรื่องของชุมชน มันรวมไปถึงเรื่องของการที่เราจะขับเคลื่อนทรัพยากรธรรมชาติ อย่างมีความสมดุล แล้วก็ไปถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ เพราะว่า เราทุกคนก็มีส่วนในการที่จะกำหนดพฤติกรรมของผู้บริโภค สินค้าบริการเทคโนโลยีที่เราทำขึ้นมาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีผล นะครับต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคทั้งสิ้น ถ้าเราทำออกมาบนพื้นฐานของความรับผิดชอบ และบนเป้าหมายของความยั่งยืนเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็จะเปลี่ยนสังคม และทำให้ระบบสังคมเศรษฐกิจเราเนี่ยมันมุ่งอยู่บนเส้นทางที่มันยั่งยืนจริง ๆ ต่อไปไม่รู้อีกกี่ generations การวางเป้าหมายจะเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็การที่ลงมือ ปฏิบัติให้ได้เป้าหมายเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่ผ่านมาเนี่ยเอกชนตลอดจนห่วงโซ่อุปทานเนี่ยอาจจะมองว่าเป้าหมายบางอย่างของ SDGs Goals หรือว่าเป้าหมายด้านความยั่งยืนเนี่ยอาจจะไม่คุ้มทุน คือถ้าไม่คุ้มทุนบางทีมันจะบอกว่ายั่งยืนก็ลำบากเหมือนกัน แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยปัจจุบันนี้มันคุ้มทุนเกือบทุกเรื่อง ตัวอย่างเช่นเรื่องพลังงานเนี่ยหรือว่า renewable energy เนี่ยเราสามารถที่จะ harness พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ หรือแม้กระทั่งในที่สุดเราพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์หรือ microreactor เนี่ยนะครับที่มันมีความปลอดภัยสูง อันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นวิทยาการที่ทำให้เกิดความคุ้มทุน แล้วหลายอย่างจะเกิดความคุ้มทุนมากขึ้นเรื่อยๆ มากกว่าระบบที่เป็นระบบสันดาปเดิมเช่นระบบแก๊สธรรมชาติเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถเห็นแล้วก็เราสามารถ address เรื่องของตัว carbon neutral goals ของแต่ละองค์กรของเราได้ ถ้าเราปฏิบัติแถมยังลดต้นทุนด้วย เอาจริง ๆ แล้วไม่ใช่คุ้มทุนอย่างเดียวแต่ลดต้นทุนด้วย กลไกตลาดเนี่ยคือถ้าเรามองว่าเราขับเคลื่อนบนเป้าหมายความยั่งยืนทั้ง 17 ข้อนี้สินค้าหรือ Product หรืออุปกรณ์ หรือนวัตกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมาตอบทั้ง 17 ข้อนี้ viable หมด มันขึ้นอยู่กับ ภาคเอกชนเรานั่นแหละ เป็นผู้กำหนดและส่งเสริม Tech Startup ส่งเสริม SME เพราะว่าเรามีการขับเคลื่อนเรื่องของกลไกตลาด เราสามารถที่จะมองว่าต้นทุนเท่านี้ไปได้ และถ้าเป็นต้นทุนเท่านี้ได้เนี่ยเรายินดีที่จะนำมาใช้ ถ้าเอกชนร่วมกันขับเคลื่อนในแนวนี้ผมคิดว่าเป้าหมายทางด้าน SDGs Goals เนี่ยมันสามารถสัมฤทธิ์ผลได้ แต่เราไม่ควรจะมี Mind block ตั้งแต่ต้นว่าทำแล้วไม่คุ้มทุน ก็เราเป็นกลไกตลาดอยู่แล้วคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนมันอยู่ที่ว่าแล้วเราทำไหมถ้าเราต่างคนต่างทำมันอาจจะไม่คุ้มทุน แต่ถ้าเราร่วมกันทำเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยต้องคุ้มทุนแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะให้พวกเรายังคงมีเป้าหมายร่วมกันตรงนี้อยู่ แล้วก็การที่เรามีเป้าหมายร่วมกันเนี่ยแม้ว่าจะแข่งขันกันในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยหรือ across อุตสาหกรรมเนี่ยแต่เป้าหมายพวกนี้ มีแต่ดีไม่มีเสีย หรือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น Win–Win เท่านั้น ถ้าเราเห็นตรงนี้ว่าที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นแค่กระบวนการของการเรียนรู้ที่จะเป็นอยู่ให้ดีขึ้นเนี่ยแต่พื้นฐานเหล่านี้เป็นของจริง แพ้ชนะในอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นแค่กระบวนการหนึ่งของการเรียนรู้ แต่ของจริงก็คือว่าอยู่ร่วมกันได้ยั่งยืนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างไร